สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปริญญาพาลุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับพอดีว่า ฝนช่วงเนี้ยตกบ่อยมากนะครับ ทีนี้พอฝนตกบ่อยเนี่ยเวลาที่เราขับรถไปเนี่ยมันก็จะเป็นฝ้าเนาะกระจกก็จะเป็นฝ้าทุกบานเลย เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูนะครับ ว่าวิธีการไล่ฝ้าเนี่ยเราต้องกดปุ่มไหนนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ในรถยนต์ทุกรุ่นอยู่แล้ว นะครับ ทุกคันอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูว่ามันทำง่ายทำยากขนาดไหนไปครับ ลุยครับผม สำหรับไอ้เจ้าคันนี้ของผมนะครับ ก็ ไล่ฝ้าเนี่ยคุณหาง่ายมากๆเลย คุณดูสัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยสัญลักษณ์มันจะเป็นรูปเหมือน คล้ายๆกับลมที่พัดออกไปเห็นไหมครับเนี่ยคล้ายๆกับลมที่พัดออกนะครับ ซึ่งคันนี้มันจะมีทั้งข้างหน้าข้างหลังนะข้างหน้าเนี่ยก็เขาก็จะเป็นลมที่ปล่อยลมร้อนออกมานะครับเนี่ยปล่อยลมร้อนออกจากช่องตรงนี้เห็นไหมช่องที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้เขาจะปล่อยขึ้นมาไล่ฝ้าที่กระจกหน้านะครับ เวลาที่คุณขับแล้วมันเป็นฝ้าที่กระจกด้านหน้านะครับ แล้วก็มีข้างหลังด้วยนะครับ เห็นไหมเนี่ยมีข้างหลังด้วย ข้างหลังถ้าเราสังเกตนะครับ กระจกรถเนี่ยมันจะมีเส้นๆที่เป็นสีออกเหลืองๆหน่อยนะครับ เส้นนั้นเนี่ยคือเป็นเส้นที่เขา เป็นเส้นความร้อนนะครับ เวลาที่เรากดเนี่ย นะครับ ตัวนั้นน่ะมันจะเป็นการไล่ความร้อนไล่ให้ฝ้าเนี่ยมันหายไปนะครับเนี่ยถ้าเวลาเรากดเนี่ยตัวนั้นมันก็จะทำงานนะครับ ฝ้าที่เป็น ด้านหลังที่มันอยู่กับเส้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไป ผมบอกไปนะครับเมื่อกี้เนี่ยก็คือเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆ แบบว่าสีเหลืองๆเนาะเห็นไหมเส้นสีเหลืองๆตัวนี้เป็นตัวเส้นของตัวไล่ฝ้านะครับ เวลาที่เรากดเนี่ยมันก็จะทำงานนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้นี่นะครับรถส่วนใหญ่เนี่ยจะมีกับทุกคันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวไล่ฝ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับไอ้ตัวไล่ฝ้าเนี่ยถ้ารถไม่ได้เป็นฝ้าก็พยายามอย่าไปกดมันนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดทิ้งไว้เนี่ย ไอ้เส้นที่มันเป็นเส้นๆสีเหลืองๆที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันจะให้ความร้อนออกมานะครับ มันจะให้ความร้อนออกมา บางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวฟิล์มเราเนี่ยเสื่อมสภาพลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปกดมันนะครับ จนกว่าที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นฝ้าขึ้นมาจริง ๆนะครับ บางคนเนี่ยผมเห็นไปกดค้างไว้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ มีผลกับรถเหมือนกันนะครับสำหรับบางคันเนาะ ครับ ถ้ากดข้างหน้าเนี่ยลมก็จะออกเนี่ยครับนี่ตรงนี้ เห็นไหมเสียงดังฟู่เลยนะฟู่แรงเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็คือเขาก็จะอัดลมขึ้นมานะครับ เป่าลมขึ้นมาแล้วก็ ตัวฝ้าเนี่ยก็จะค่อยๆหายไปนะครับนี่คือวิธีการกดนะครับ พอเสร็จแล้วคุณก็กดปิดแค่นั้นเองครับ นี่คือวิธีการกดไล่ฝ้าแบบง่าย ๆนะครับลอง สำหรับเจ้าคันนี้นะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยตัวไล่ฝ้าจะเป็นแบบนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก็มันก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะเป็นสีไฟทำงานขึ้นมานะครับ เห็นไหมเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยเห็นไหมเป็นรูปเหมือนพัดลมนะครับ แล้วก็เป็นตัว คล้ายๆกรอบ กระจกนะครับ ก็คือว่าเวลาที่ฝนตกแล้วมีฝ้าเราก็กดตัวนี้ครับแค่นั้นเองครับนี่คือวิธีการไล่ฝ้าแบบง่ายๆนะครับสำหรับใครรถใครที่เวลาขับแล้วมีฝ้าก็กดดูแล้วกันนะครับ หน้ากับหลังนะครับ แต่ว่าคันนี้จะไม่มีในส่วนของ ด้านหน้าเนาะทีนี้เวลาที่เราอยากจะไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ ให้เราหมุนมาเนี่ยเห็นไหม หมุนมานะครับ อันนี้จะเป็นของพวกนิสสันอามิล่านิสสันมาร์ทั่วไปนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็มาดูที่ตัวหมุนก็ได้ครับเนี่ยตรงนี้จะมีตัวหมุนอยู่เห็นไหมเนี่ยนี่ตัวนี้เห็นไหมหมุนมาด้านหน้าเนี่ย นะครับหมุนมาฝั่งนี้นะครับเขาก็จะมีลมออกมาเหมือนที่ผมทำให้ดูแบบเมื่อกี้นี้โอเคนะครับถ้ายังไงเนี่ยก็ลองทำกันดูนะครับไม่ได้ยากเลยลองหาอุปกรณ์หรือว่าลองหาสัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็กดดูแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพามาทำอะไรที่มันง่ายๆนะครับแล้วก็เรียนรู้อะไรที่มันง่ายๆสไตล์เราแบบนี้เสมอๆเลยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่องปริญญาพาลุยด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ